มาเลย คุณนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โห น่ารักจังนะเชียนะเชียเนี่ยนะ ปวดตาซ้ายบ่อยๆ ตาซ้าย ผัวยายด้านซ้ายเนี่ยเนาะ ผัวยายด้านซ้ายนะ โอเค เหมือนมีแมลง หรือมีอะไรติดอยู่ใน ลูกตา โอ้โห น้ำเป็นยาพี่น้ำสะอาดในบ้านท่านตู้เย็นมาเถอะ แต่เป็นน้ำเย็นน้ำไม่เย็นนะครับแต่น้ำสะอาดนะ อะไรก็ได้ที่รู้ว่ามันสะอาดต้องดูเองรู้เองใช่ไหมครับ <coughs> หยอดเข้าไปอย่างนี้เลย <coughs> นะ ทั่วๆไปก็มีกระบอกใช่ไหมกระบอกล้างตา ตามร้านขายอยู่ขายยาก็จะมีขายพวกนี้กระบอกน้ำตา ของเราไม่ต้องใส่วันเดียวนี่ <laughs> ธรรมดาธรรมชาติเนี่ย หยอดเข้าไป นะแล้วก็กระพริบตากระพริบตา พร้อมๆกับตัวนี้สำคัญ อุ้งมือเนี่ยขยี้เบาๆนะครับ นะ ขยี้เบา รวมทั้งหัวคิ้วหน้าผากด้วยนะครับขยี้เบาๆนะครับ กดแช่ไปสักนิดนึง ฟังเสียงลุงไปด้วยนะครับ อ้าวสูดหายใจเข้าไปปืดๆก่อนปืดกลั้นนานๆฟังเสียงลุงด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เนี่ย ไปนวลไปขมับหลังหู ท้ายทอยไม่รู้ตั้งหัวทีนี้ <laughs> สรุปเลยคือตั้งหัวแล้วนะครับ นี่ ข้าวนี้แหละครับ คอยดู แค่เนี้ย <coughs> เรื่องปวดตาดูซิว่ามันจะหายจริงไหมที่ว่าเนี่ย ขอให้ทำตามที่ลุงบอกเอาไว้ step by step เข้าไว้เถอะครับ นะเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย โอ้ย ผัวยายเนี่ยเจ็บปวดสบายมากอยู่แล้ว <laughs> เรื่องตาเนี่ยเนาะ โอเคนะขอให้ใช้ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพสูงนะจ๊ะคุณนะจ๊ะหวังว่าได้รับประโยชน์จาก ลุงในขณะนี้อ่ะใช้ให้เต็มที่เต็มร้อยโอเคครับจบข่าวครับท่าน